แซงบ่
นี่แหละสวนนี่แหละ เอาคือมาล่ะ
ได้อยู่เด้ เขาจะพอกินบักจอนมาจังเอาอีก
<laughs> ห่วยเว้ย
จอนมาจังเอาอีกเป็นตัว พวกฮอดไสเดียน
ฮอดบุรีรัมย์
หัวไกลแต่ตัว พอบุรีรัมย์บ่กดดอก บ่เกิน3 ทุ่มดอก
ฮอดบุรีรัมย์ อันเทิงๆกับให้หน้าผู้ใดอันใหญ่ ให้ใหญ่ เทิงๆให้หน้าผู้ใด
ไผ
นั่นให้หน้าเทิงๆเอาเพิ่นมาเฮ็ดหน้าอยู่ติ
หน้ามันสบาย พวกเขา
แล้วมองนี่เพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยังเฮ็ดปลาเฮ็ดเพิ่นเหรอ
โอ้ยแล้วก็ไว้มันหกไปซะแล้ว
เฮ็ดมันบ่ออกอะ
ออก ก็บ่ไปได้แหละ ออกก็ อดตัดโคตรดอกผลมาที่สำโรง
โอ้ จะนอนเฝ้าอยู่นี่เขามาแต่สำโรงบักไก่นี่กว่าเขาสิมาฮอด
เฮ็ดไฟเฮ็ดมันดอก ปลาผักหวานกูตั้งสูง
ใส่
นี่
โอ้ย
ผักหวานฝรั่งนึงผัก หวานบาทตัวนี้
ที่เจ้าแล้วผักอันผักหวานเจ้านั่นแล้ว
เล็กหมูมัน
เอาไม้มาห้องอยู่เหรอนี่ขึ้นไม่แรงเอา
ห้อง
มีแรงจังว่ามันยังไง
แม่แรงอีหยังอ่ะ เอาบ่ให้มันงงสิเหรอ
เหยียบมาเหยียบเบิ่งไหมมันเดินเข้ามาหมุนน่ะ
เอาไม่แรงขึ้นเหรอ เดี๋ยว
เฮ็ดบ่ให้มันเดิงสิเหรอ
เป้ไม่ขึ้น
มันขึ้นปีมันเดินอยู่ได
ไปไม่คู่น้ำหนักได้หลายน้ำหมอแล้วแหละ
ไม่แรง
ไปตัวไปเหยียบซอยเพิ่นมันสิให้มันเรื่องขึ้น
นั่นเด็
เอาลงไป
เอามันจะเดิน
ไป
มันเป็นไม่ได้เขาก็
เอามันดันขึ้นมาได้ไหมไม่ดันได้
ไอ้ด่านั่นเขา
ฮะ
ไม่เล็กหมูมันไหน
ได้หมดนี้ โอ้
เอาก็ตัวนี้
ว่าอยู่คือดึงดับดึงดับ ที่ไหนปลาไหลอยู่พี่ไอ้เหี้ย
เอา
สางเงี้ยดิเหรอ
เดี๋ยว
นั่นนี่
ไปเจ๊เสียว
บ้านแหเป็นอยู่บ่
ไปเจ๊เสียวคู่ไปใส่ดอก
กูเอง
ไปเจ๊เสียวคู่ไปใส่
บ้านเป็นอยู่
เขาเปิดแล้วก็ไม่ได้ไปกิน
ป้า
บ้านเป็นอยู่
ป้า ไปเปลี่ยนชุดก่อนสิ
นี่ดูแลบางคนมันเป็นบ้านเป็นเด็กเป็นแล้วจะบางทีมันโอ้มันถือมันกับ
โยงน่ะ
ได้มัน
ลงท้ายเลย
เอวก็พอแล้ว พอแล้วจำตัวนี้แหละเดี๋ยวมันเป็น
นี่บ่เทียงนอนนี่บ่ที่นอนมื้อแลง
ใส่เราอันนี้ปล่อยมาเบิ่งอยู่ตั้งเถียงกูเนี่ย
ว่าบักจอนลอยมานี่ก็นอน
มันยืนบังนอนนอนอยู่ตั้งเถียงกับมาปล่อยมาดีกว่ามันห่อน
จังเลยยีตีกีตาร์มากะหยอกกันส่งเซ็งส่งเซ็งแลนตุ่ม
หัวแต่ผู้ดีจะเรียกได้นี่
ลูกมือมันหยอกอยู่หรอก
สารว่ากูนี่
ไอ้จีจีกีตาร์กับ แล่นกันโยงเยงโยงเยง
เหนียวอะไรเนี่ย
โอ้ยอย่าเพิ่งแน่พ่อใหญ่เขายังปวดเลย
ก่อนก่อนกวนอีกก่อนพ่อใหญ่
บ่
หมอมันยังไงอยู่คุณอยู่นี่
เออ
ครับเห็นหรอ
เฮ้ย
บักนุ่มมากวดนิดเดียวดอกว่าสันก็เสียวสาดปุ๋ยดอกว่าสันพุกกับกวดไป
โอ้ยแม่ยี่ดอกกวนลงนี่ยังเดียวนี่
นี่นะเดี๋ยวมันเขียนไปยังไง
ปวดมันนะ
กวดไป
สาด
เอาถูไปกวนอ่ะ
กูจะได้ดึงที่ไหนมันสาดแนวนี่มันก็คือสาด
เออไปหันละหนูสิปูให้
ดึงออกเลย กูไว้มันแบนเนี่ยมันเก่งไหน
พื้นจักบาทอะยาย
มาจักเองบอกเขาไปซื้อ
พื้นจักบาทพอ
เห็น
พื้นละ20 บาทบ่
100 200
220
เอาไปของที่ไหน
มันเป็นยาพาราเนี่ย
นี่
ยังพลาเหรอ
ไม่ใช่ปีกที่มาเราขืนมันจะไปกินไก่ล่ะมันตัวไป
เบิ่งร้านเจ้านอน
วันนั้น
แม่งมีจอตาอยู่เนี่ยสิพี่
เออถูไปยังถูเขานั่งอยู่พี่